อ่ะสแน็คค่ะวันนี้มาร่วมงานกับ พี ดี ของเรา
ค่ะ
มาทำอะไรยังไงบ้างคะวันนี้
ก็วันนี้นะคะเป็นงานเปิดตัวสินค้าของแม่แอนนานะคะ วันนี้ก็ได้มีการจัดมินิคอนเสิร์ตถือว่าเป็นการแบบเลี้ยงส่งเข้ากองไปด้วยค่ะ
เป็นเลี้ยงเป็นเลี้ยงส่งท้ายให้น้องเข้ากองในวันพรุ่งนี้เราก็เลยบอกว่าเราจัดคอนเสิร์ตเพื่อแบบเออเป็นกำลังใจสร้างขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆว่าแบบว่าทีมงานของเราจังหวัดมิสแกรนด์เลยเนี่ยได้มีการทำการส่งน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดถึงความพร้อมของเราหน่อยพรุ่งนี้เข้ากองแล้วเห็นบอกว่ามีเซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์ก็อยากจะให้พี่ๆรอติดตามชมพรุ่งนี้นะคะ บอกเลยว่าฮือฮาฮือฮาแน่นอนค่ะ
คือฮาแน่นอน
แล้วก็พูดถึงเรื่องความพร้อมก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คือพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเต็มร้อยเลยค่ะ
เล่าให้ฟัง
คือฮาที่ว่านี่คือหมายถึงว่าจะไม่ใช่สแน็คเข้ากองแต่จะเป็นเดินกูเดินเข้ากองแทน
เข้ากอง
ส่งแม่เข้า
หรือยังไง
ส่งไปเข้ากองพร้อมกันก็ไปก็ไปส่งน้องในวันพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้มันเป็นรอบสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเราจะพลาดไม่ได้อยู่อยากให้พี่ทุกคนนะคะจับตามองก็เลยว่าสแน็คมาแน่นอนค่ะจริงๆ
กอง ค่ะ
ล่าสุดไปขึ้นเวทีกับคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตกับชาลอตมา
เป็นไงบ้าง
ค่ะ ตื่นเต้นมากๆ คือตื่นเต้นเพราะว่าเราก็พยายามเต็มที่ถามว่าอยากขายให้ได้ล้านหนึ่งไหมหนูก็อยากขายให้ได้ล้านหนึ่งเลยแล้ววันนั้น
คือน้องอ่ะน้องน้องน้องเครียดมากเพราะว่าแบบว่าอยากขึ้นคอนเสิร์ตมากอยากแบบว่าคือนางก็มีคือสามารถร้องได้แต่นางก็อยากแบบแม่หนูอยากขึ้นอ่ะแต่หนูก็พยายามขายไปถ่ายงานกันมาเสร็จประมาณสามทุ่มสแน็คมาแบบแม่หนูต้องไลฟ์ขายของแล้วเพราะว่าบอสบอกว่าต้องทำยอดให้ถึง
ค่ะ ใช
ไลฟ์ขายของไลฟ์จนถึงเที่ยงคืนจะยอดไปถึงยังไงก็แล้วแต่อ้อนวอนและอะไรทุกอย่างแล้วก็ตื่นเต้นนะนางก็นางก็แบบกลับถึงบ้านนางก็นอนนอนแล้วก็โทรศัพท์ก็มาบอกว่าอ๋อน้องสแน็คได้ได้ขึ้นสดนางตื่นมาแล้วกรี๊
่ คือวันนั้นก็เต็มที่ใช่ กรี๊
ดแบบลั่นลั่นห้อง
ด ใช
ตอนทีมงานโทรมา
ไปเลยแบบดีใจมาก
่
นี่โทรหาพีดีโทรหาสแน็ค
คืออ่าทาง
โทรหาผู้จัดการค่ะ
ใช่ค่ะโทรมาหาทางนี้แล้วก็แม่อะโทรมาบอกตอนเช้าว่าแบบเนี่ยเขาได้ได้ไปนะแล้วหนูก็แบบอุ๊ยดีใจมากๆใช่ค่ะ
เออ เออเขาเลือกนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เตรียมเพลงตอนนั้นเลย
เพลงก็เลือกกันตอนเช้าเลยคือโทรมาก็แบบเลือกเพลงให้แม่เลยนะเลือกเพลงมาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ตอนนั้นก็เลือกตอนนั้นเลยแต่จริงๆอะเลือกไปอีกหนึ่งเพลงแต่แบบทางนั้นก็แบบเออเอาเพลงนี้ก็ได้ request มาเป็นเพลงมักปะหล่าค่ะใช่
ร่วมงานกับชาลอตแล้วชาลอตน่ารักขนาด
น่ารักมาก คือเจอหลังเวทีก็ได้มีโอกาสมอบดอกไม้นู่นนี่นั่นแล้วก็ได้มีโอกาสให้พี่ชาลอตยืมรองเท้า ก็รู้สึกแบบเออดีใจแล้วพี่เขาก็น่ารักมากๆบอกว่าแบบน้องอย่ากดดันแล้วก็บอกให้น้องสู้เต็มที่ค่ะก็คือคือด้วยความที่เราปลื้มเขาอยู่แล้วอะแม่มันแบบพอไปอยู่ตรงนั้นก็คือตื่นเต้นมากๆค่ะใช่
แล้วจริงๆต้องฝากขอบคุณด้อมชาลอตมากๆเลยแบบว่าเอ็นดูน้องสแน็คมากคือแบบขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบคอยช่วย
ใช่ค่ะ
support น้องก็คืออยากคุณก็อยากฝากน้องสแน็คไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะแม่นะ
พูดถึงความรู้สึกตอนขึ้นคอนเสิร์ตหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ตื่นเต้นมากๆ หลายคนอาจจะชินกับหนูว่าหนูอะเจนเวทีมากๆร้องเพลงเยอะ แต่พอมันเป็นคอนเสิร์ตที่ไม่ใช่ของตัวเองแล้วแบบเราไปไปอยู่ในคอนเสิร์ตของพี่ชาลอตอะค่ะ มันก็มีความตื่นเต้นมากๆ คือร้องเราก็เต็มที่แต่ว่าก็แอบเห็นว่ามีตอนพูดอ้อนแบบว่าขอกำลังใจหรือส่งอะไรอย่างงี้ก็มีของความเสียงสั่นนิดนึงเพราะว่าตื่นเต้นจริงๆวันนั้นรู้สึกแบบอุ๊ยแล้วความรักของพี่ชาลอตด้านหน้าเวทีก็คือล้นหลามมากๆค่ะ
อื
แสดงรู้สึกยังไงบ้างกับเรากำลังจะเข้ากองแต่มันก็มีแบบคอมเมนต์ส่วนใหญ่บอกว่าเราไม่น่าได้มงใหญ่หรอกเพราะลุคซ้ำกับอิงฟ้า
หนูมองว่าถ้าดูจริงๆอ่ะไม่ซ้ำนะ เรามีความค่อนข้างที่จะแตกต่างแล้วอีกอย่าง คือหนูมองว่าหนูไม่ได้จะไปแทนที่หรืออะไร อย่างอย่างที่บอกว่าสิ่งที่บอสต้องการคืออยากได้คนที่มงแล้วไปออกงานกับพี่อิงฟ้าได้ ซึ่งหนูก็มองว่าหนูไม่ได้จะไปแทน แต่เราอยากจะไปเสริมกันให้ทั้งคู่ได้ไปแบบว่าแบบมีซีนที่ยิ่งใหญ่ด้วยกันนะคะ คือถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ก็มองหนูไว้นะคะ ถึงมันจะไม่ได้มงถึงสมมติว่ามันจะไม่ได้มงจริงๆนะหนูก็มองว่าทางแม่และทางพี่ๆทุกคนอ่ะ ก็จะได้เห็นถึงความสามารถของหนูที่ทำต่อๆไปค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้หลังจากเข้ากอง จะไม่ทำให้แม่นาผิดหวังแน่นอนใช่ไหม
ไม่ไม่แน่นอนคือหนูอย่างอย่างอย่างที่บอกเลยคือเราจะเต็มที่แล้วหนูคิดว่าถ้าหนูเต็มที่แล้วอ่ะยังไงแม่ก็ต้องภูมิใจ
แม่นากำชับอะไรไว้ไหมว่าเข้ากอง
ยืนแถวหน้า
เออ ยังไงยังไง
ไอ้ยืนแถวหน้าเราก็ต้องพยายามอยู่แล้วเพราะเราตัวเล็กเนาะเราตัวเล็กเราจะไปยืนข้างหลังแบบหนูพยายามยืดแล้วมันก็ไม่ขืนก็จะพยายามให้ ให้ดีที่สุดอะเอาใช้คำว่าให้ดีที่สุดได้อยู่ตรงไหนก็จะพยายามแบบว่าให้พี่ๆได้เห็นได้เยอะที่สุดค่ะใช่
แม่บอกไม่มงไม่ต้องกลับ
แม่บอกไม่มงไม่ต้องลงเวที
เออถูกต้องไม่มงไม่ต้องลงเวที
ใช่ ก็ไม่มงไม่ต้องลงเวทีในที่นี้ก็คือ ไม่ลงเวทีเพราะว่าจะอยู่ยินดีให้กับคนที่มงจนจบงานค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากให้แบบว่าโชว์เสียงร้องเพลงสักหน่อยกับเพลง cover
สักหน่อยสักหน่อย
เออ
ที่ปล่อยมาอ่ะเป็นการทิ้ง
เออ
เออเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มทีมท้ายเร็ว
ท้าย อ่ะพร้อม
อ่า
มา
นะเริ่ม
ได้เลยนะคะ มงกุฎนั้นต้องเป็นของฉันไม่ใช่ของเธอ ก็เธอกับฉันมันคนละเบอร์อย่าฝันให้สูงเกินไป เวทีนี้ไม่ใช่เวทีของเธอ แค่รองหนึ่งให้เธอ ก็ดีแค่ไหน สองเสืออยู่ทำเดียวกันไม่ได้ มงกุฎและสายสะพาย ต้องเป็นของฉัน
เออ